สวัสดีครับ
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอคะ
ทำอะไรกัน
น้องกำลังกินนมเลยค่ะ
น้องกินข้าวหรือยังอ่ะ
เมื่อเช้าทานข้าวแล้วค่ะทานเยอะอยู่
อืมอาบน้ำหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอดีพี่ซื้อแพมเพิร์สมาเผื่อไว้ของน้องใกล้จะหมด
ค่ะ
เออนี่เสื้อผ้าเราพี่ซื้อมาให้
เอาพี่ซื้อให้หนูเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
เห็นเราเพิ่ง ตกงานไม่ใช่หรอเสื้อผ้าก็ยังไม่มีใส่ ว่าแต่เราอยากไปซื้อแบบพวกชุดสวยๆอะไรอย่างนี้ไหมออกไปซื้อเองไหมเบิกตังค์พี่ล่วงหน้าก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูว่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อโทรศัพท์อะพี่พอดีโทรศัพท์หนูพังยังไม่ได้ติดต่อแม่เลย
อ๋อแล้วติดต่อแม่ไม่ได้เลยเหรอตอนเนี้ย
ไม่ได้เลยอะพี่ ปีใหม่ก็ ไม่ได้กลับไปหาแม่เลย
จะเบิกเงินไป ซื้อโทรศัพท์ก่อนไหมหรือ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนก็ได้
เออพี่ อ่ะ อันนี้พี่ให้เรา เปิดดูก่อน เห็นเราบ่นนี่ว่าไม่มีโทรศัพท์
พี่ซื้อให้หนูเหรอ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง